พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อม
ครับสวัสดีครับผมนัทจิตอาสาครับ
ผมออฟจิตอาสาครับวันนี้จิตอาสาเข้าครัวนะครับวันนี้เรา จะมาสาธิตการทำอาหารแบบง่ายๆวันนี้เมนูอะไรครับนัท
วันนี้เป็นเมนูลาบหมูครับ
เอาลาบหมูเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับว่าเรามีวัตถุดิบอะไรลาบหมูก็ต้องประกอบด้วยหนึ่งเลยครับมีหมูสับ ซึ่งเราสับเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมจะซื้อเป็นหมูบดก็ได้อันนี้ก็เป็นหนังหมูตับหมู พริกแห้งน้ำมันหมูแล้วก็ข้าวสาร มาทำอะไร
ข้าวสารนี่ผมจะเอามาทำข้าวคั่วครับก็คือนำมาคั่วเองมันจะหอมครับ
นี่เรามาข้าวคั่วเนาะ ต้องคั่วข้าวคั่วเองเนาะ
ถ้ามันเกิดรสชาติที่ดีขึ้นแล้วก็ข้าวคั่วนี้ผมก็จะใส่เป็นสมุนไพรเป็น
ครับ ใส่อะไรไปบ้าง
ใบมะกรูดครับแล้วก็รากผักชีเพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวคั่วครับ
โอเคตอนนี้เขาแต่ว่ามันจะตำยากเลยนะ
ครับก็คือถ้าตามยากแต่วันนี้ผมเตรียมเครื่องปั่นมาครับ
เรามีเครื่องปั่นเอาอีกสักหน่อยไหมคั่วอีกสักหน่อยนึงเนาะเขาคั่วอีกสักข้าวคั่วนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับใกล้ได้ที่แล้วเนาะ
เครื่องปั่น อีกสักหน่อยนึงครับ ครับ
ใกล้จะได้ที่แล้ว
ที่แล้วครับ
อ่ะใส่นี่มาเลย ใส่มาในนี้เลยครับ โอเค
ครับ
เดี๋ยวต่อ
ตอนนี้ข้าวคั่วเสร็จ
ระหว่างรอก็เอาพริกระหว่างรอข้าวคั่วเราก็คั่วพริก
ระหว่างรอข้าวคั่วตอนนี้ผมก็ ครับคั่วพริกแห้งต่อเลยครับเพื่อจะเอามาทำพริกผง
เอาพริ กป่นเนาะพริกป่นพริกผงเอาประมาณนี้แล้วกัน
ครับ ครับ
เดี๋ยวกับคั่ว เดี๋ยวระหว่างนี้ก็จะ ทำการ จัดการกับข้าวคั่วครับ วันนี้เรามี เครื่องปั่นเนาะ เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปทั้งใบ สมุนไพรทั้งตัวนี้เลย เอาตัวนี้ไป ครับ น่าจะพอดีนะ ก็ ปิดฝาเลยครับ นะก็จะลงล็อกพอดีเนาะ เสียบปลั๊กแล้วก็กดเลย น่าจะขอเช็คก่อนนะครับว่าเละ ว่าละเอียดเกินไปไหม อีกสักหน่อยหนึ่ง เอาละ ข้าวคั่วเราก็ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ เอา ตัก โอเค ข้าวคั่วเราก็นะครับ น่าจะอีกสักหน่อยเนาะเหมือนยัง
ครับ
เราก็
น่าจะอีกนิดนึงครับ
เช็คก่อนครับว่าละเอียดไหมแล้วก็ มีส่วนละเอียดบ้างมีส่วนที่อันนี้เขาบ้างเนาะ โอเคได้แล้วครับหอมมากเลยครับเพราะว่าเรา เตรียมไปด้วย
เราคั่วใหม่ครับคั่วใหม่แล้วก็ใส่สมุนไพรไปก็จะให้กลิ่นหอมมากขึ้นครับ
สมุน เตรียมไปด้วยสมุนไพร เราจะขออีกสักหน่อยเนาะ
ครับ
ยังอาจจะยังไม่อันนี้เท่าไหร่ อีกสักนิดนึงครับ เอาละครับท่านผู้ชม ร้อนกันครับ โอ้โหสวยงามมากครับ นะข้าวคั่วของเรา เดี๋ยวเราก็เทลงนี่เลย ไว้เลยครับ โอเคครับข้าวคั่วเราเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ ยอครับตอนนี้ก็พริกแห้งก็เริ่มได้ที่แล้วครับ
พริกแห้งเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับพริกป่นเรา อีกสักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ
พริกอีกสักหน่อยไหม
อีกนิดนึงก็ได้ที่แล้วครับ ครับตอนนี้ก็พริกที่คั่วเสร็จก็ได้ที่แล้วครับ
พริก เริ่มที่แล้วเราก็เอาพักก่อนครับพักใส่ถ้วยก่อนให้เย็นก่อนให้เย็นก่อนนิดนึงโอเคครับ
ครับ
ระหว่างนี้ <coughs> เราก็จะ เอาน้ำมันหมูลงกระทะเลยครับ
ครับ
เอาตักน้ำมันหมูลงเลย นั่นแหละครับเอาลงไปเลย พอแล้วครับ
ปืนยิงกันนะ
อย่างนี้ก็จะ เจียวกระเทียมนะครับท่านผู้ชม
ปืนนะ ปืนยิงกัน ปืน
เทียมเรียบร้อยโอเคครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป มีการไฟดับ โอเคครับตัวนี้ก็เจียวกระเทียม
ครับ
ครับ เอาจัดการเลยครับ
ครับ
เชฟ ระหว่างที่ รอกระเทียมนะครับเราก็จะมาหั่นผักไปเลยเนาะหั่นผัก เตรียมเป็นผักเคียงนะครับผักเคียง ก็แตงกวา เนาะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่หั่นแบบไหนวันนี้ผมหั่นเป็นแบบยาวแล้วกันแบบนี้เนาะ ชิ้นอ๋อจัดเรียง ใส่จานไว้เลยครับ โอเคครับ ก็ตามชอบเลยนะครับท่านผู้ชมครับตามชอบเลยอาจจะหั่นยาวหั่นสั้นหั่นอะไรแบบไหนเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ไงครับกระเทียมได้ที่แล้ว
ตอนนี้กระเทียมมาได้ที่แล้วครับ
ที่เราก็เอาหมูลงเลยครับนะวันนี้เราจะ
ครับ
เอาหมูลงไปรวนใน เอาดึง โอเคครับ ระหว่างนี้ก็จะ หั่นตับครับ นะ บางที่เขาก็จะเอาน้ำรวนนะครับน้องนัท
ครับ
บางที่เขาจะเอาน้ำ
ครับ
คือรวนหมูใส่น้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เรา
เราก็
เพิ่มความหอมเลยเรารวนใส่กระเทียมเจียวไปเลยนะครับก็เป็นอีก
เพิ่มความหอม ครับ โอ้ตอน
เทคนิคหนึ่งนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ท่านผู้ชมลองไป ลองทำตามได้นะครับลองได้รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับเดี๋ยวก็
นี้หมูสับของเราก็หอมมากเลยครับกลิ่นหอมขึ้นเยอะเลยครับ
กำลังขึ้นแล้วนะครับนะ ก็ค่อยๆผัดไปนะครับใช้ไฟกลางนะครับผู้ชมใช้ไฟกลางอย่าให้
ครับ
ไฟแรงเกินไปอย่าอันนี้ตับผมหั่นชิ้น ใหญ่ๆเลยนะครับหั่นชิ้นใหญ่ๆเลยเพื่อ เวลาทานก็จะได้แบบ เต็มปากเต็มคำเนาะถึงอรรถรส โอเคครับ นี่ก็ ตับหมูเราก็ได้ที่แล้วเอ้า ลงไปเลย
ครับ
เอา เอา <coughs> ตอนนี้เป็นไงบ้างครับหมูเรา
ตอนนี้ก็เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็น่าจะได้ที่แล้วครับพี่ออฟครับ
สักพักหนึ่งก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ วัตถุดิบเขาก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับอันนี้เป็นหนังหมูที่เราต้มมาเรียบร้อยแล้วนะฮะล้างทำความสะอาดแล้วเราเอาไปลงด้วยกันเลย
ครับ
ลงด้วยกันไปเลยครับ ระหว่างนี้ก็เตรียม ถั่วฝักยาวครับ หั่นเป็นท่อนไว้เลยนะครับนะเพื่อ ให้ทานง่ายเนาะ โอเคครับ ได้เลยโอเค อันนี้ไม่เอานะ สักหน่อยนึงครับ ก็เป็นพืชผักที่ ซื้อมาจาก ชาวบ้านนะครับเนี่ยครับในละแวกใกล้ๆนี่เองนะครับพืชผักตรงเนี้ย ก็เป็นการ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วย โอเคครับผักเคียงเราก็ มี ผักชีหน่อยโอเคครับนะ ระหว่างนี้ก็จะผมก็จะเตรียมพวกเครื่องหอมไปเลยนะครับเครื่องหอมก็จะเป็นพวกผักนะ ผักไว้เลย เตรียม ต้นหอมไว้เลยครับหั่น ตัดรากออกไว้เลยเรียบร้อยเลย ครับเราก็หั่นไว้เลยครับ โอ้ การหั่น ต้นหอมสำหรับใส่ลาบนี้ก็จะหั่นประมาณนี้นะครับหั่นเล็กๆประมาณนี้แต่ถ้าเป็นใส่ต้มก็จะหั่นเท่า ข้อมือนะครับอันนี้ใส่ลาบก็จะ เป็นลักษณะเล็กๆหน่อยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับนะ ไปปลายนี้ก็จะ จับยากนิดนึงนะครับก็จะสับๆไปเลยอย่างนี้ ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกัน ต้นหอม
ครับตอนนี้หมูของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ
อีกดูแล้วก็อีกสักหน่อยครับให้ตับเขาเด้งหน่อย
ครับ
เพื่อให้ตับแบบว่ามีความ ชุ่มชื้นหน่อย
ตอนนี้ก็กลิ่นหอมมากเลยครับที่เราใส่กระเทียมเจียวไปเราเริ่มจากเจียวกระเทียม
โอ้โหแบบ เจียวไปเนาะ กับ อ่ะ นี่ก็เราก็เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มา ผักชีเนาะชีที่นี่ก็หั่นผักชีนิดนึง รวมกันไปเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเครื่องหอมเรา พร้อม อะไรอีกครับหอมแดงเนาะที่เราหอมแดงสัก 2-3 เพิ่มความ หวานนะครับเพิ่มความหวานเขาจะมีความหวานในตัวนะครับหอมแดงเนี่ยแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็น โควิดสายพันธุ์ใหม่ก็มาอีกแล้วนะครับนะทานหอมแดงก็ช่วย ป้องกันโควิดได้ หอมแดงครับใส่เข้าไปเลย อันนี้เป็นผักเครื่องหอมนะครับที่เราหั่นเตรียมเลย โอเคครับเรียบร้อยเนาะ
ครับ
วันนี้หมูเราเป็นไงบ้างครับ อีกนิดนึงเนาะก็ขอให้แบบ
ตอนนี้ ครับ
เริ่มจะได้ที่แล้วแหละครับเริ่มได้ที่แล้ว เราก็ ระหว่างนี้ก็จะ พริกของเราก็เย็นแล้วนะพริกของเราก็เย็นแล้วตอนนี้ก็จะ เพื่อความรวดเร็วนะครับก็จะปั่นเลยนะครับ เย็นเรียบร้อยแล้วครับเราก็เอาลงเข้าไปเลยเอาลงไปเลย เอาลงไปในเครื่องเลย เต็มไหม น่าจะพอดีนะครับ โอเคครับ ปิดฝาเลย ประมาณใช้เวลาประมาณ 8 วินาทีนะครับนับเลย1 2 3 4 5 6 7 8ครับ8 วินาทีแล้วเราเปิดตรวจเช็คดูก่อนว่าเขา ยังครับยังไม่ได้เนาะอีกสักหน่อยเนาะ เอาละ โอ้โหครับ ก็จะมีที่เป็นนี้บ้างนะครับเราก็จะ อีกสักหน่อยนึงครับอีกสักหน่อยนึงที่เหลือก็เริ่มละเอียดแล้วครับเนี่ยเริ่มละเอียด โอ้โหหอมมากเลยครับน้องนัท
ครับ
พริกที่คั่วใหม่ๆนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเขาจะหอมค่อนข้างหอม
พริกขั่วก็จะหอมหอมมากนะ
ครับ พริกคั่วนะ การทำเมนูลาบนี่ก็คือ จะ
จุดเด่นก็คือพริกผงกับข้าวคั่วครับ
จุดเด่นนี่แหละ ครับก็คือต้องทำสดใหม่ครับ
ครับถ้าเป็นข้าวคั่วคั่วใหม่ยิ่งดีเลยครับก็จะหอมมากเลยครับ
สดใหม่ โอ้โหครับพริกเรา
อืม
สวยงามมากครับ
น่ารับประทาน
มากเลยครับท่านผู้ชม เนาะวันนี้เราใช้เหมือน อาจจะไม่โขลกเลยนะครับวันนี้เป็น จิตอาสาแบบใช้เครื่องมือช่วยเลยวันนี้ เป็นการ เป็นพริกที่สวยงามมากโอเคครับ เราก็ได้พริกนี้เรียบร้อยแล้วอ้าวเรามาปรุงกันเลยดีกว่าครับน้องนัท
ต่อไปเราก็จะมาเริ่มลาบกันเลยนะครับ
มาปรุงกันเลยครับเอาเนื้อ ของเรามาใส่นี่เลยครับมาใส่ในโหลนี่เลยมาใส่ในโหลให้
ครับ
โอเคที่เราอันนี้เป็น
อืม หอมกระเทียมเจียวมากเลยครับพี่อ๊อฟ
ครับเป็นภาชนะสำหรับ ที่เราจะคลุกเคล้าเลยนะ เอาล่ะครับเราก็เริ่มปรุงกันเลยครับเริ่มปรุงกันเลย เอามาคนเลยมาคนในนี้เลยมาคลุกในนี้เลย แรกก็ใส่ ข้าวคั่วลงไปก่อน
ครับเริ่มจากข้าวคั่ว
เอาข้าวคั่วลงไปก่อนเลย
ที่เราใส่สมุนไพรลงไปด้วยครับก็จะเพิ่มความหอมมาอีกครับ
โอ้โห แบบว่า ดูครับท่านผู้ชมอันนี้ผมใส่3ช้อนโต๊ะนะครับประมาณ3ช้อนโต๊ะหมูเราครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เคล้าให้เข้ากันเลยโอเค
หอมมากเลยครับตอนนี้
พริกป่นครับเอา แล้วแต่คนชอบเนาะชอบ เอาเปลี่ยนไอ้คนตัวคนหน่อยเป็นพลาสติกหน่อยมันอันนี้เป็นเหล็กเนาะมันก้องแก้งก้องแก้งเอาขยับไปหาตัวเองหน่อย โอเคคลุกเคล้าครับ นี่เป็น พริกป่นใส่ไปสัก2ช้อนแล้วกันครับ2 ช้อน
ครับ น่าจะกำลังเผ็ดกำลังดีครับ
ครับโอ้โหมันกำลังดีเลย ปรุงกำลังนี่เลยนะครับเอามาที่ แป้งนัวครับก็ไม่ใส่เยอะมากประมาณนี้ประมาณนี้
ต่อไปก็จะเป็น ครับ กำลังดีครับ
กำลังดี
เพิ่มความอร่อย
อ้อมเพิ่มความ อันนี้หน่อย
กลมกล่อมสำหรับคนอีสานนี่ชอบใช้มากเลยนะครับ
โอ้โหมันขาดไม่ได้เลย
จะ ใส่ในแทบทุกเมนูเลยนะครับ
นะครับ
สำหรับผงนัวนี้
แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะ มะนาวครับนะ เทคนิคการปาดมะนาวเราก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับเนาะก็คือปาดให้ได้3ส่วนนะครับนะแบ่งให้เขาได้
เพิ่มความเปรี้ยว
3ส่วน ใส่น้ำมะนาวเข้าไปนะครับ นี่ก็จะใส่มะนาวประมาณ2ลูกนะครับ มะนาวช่วงนี้ก็เป็นมะนาว หน้าแล้ง
นี่ก็น่าแรงมะนาวแพงมาก
ก็จะ ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะมีน้ำเท่าไหร่นะครับ อ่ะวางนี้ก็
มะนาวพี่อ๊อฟ มะนาวไปเลยครับ
มะนาวครับอ่ะเดี๋ยวตรงนั้นเลยไม่ต้องนี้เลย เอา โอ้โหมีดนี้ มาจากนู่นเลยนะครับเนี่ย
มีดนี่
อารันยิกเลยครับ <laughs> มาจาก
พร้อมออกรบเลยนะครับมีดนี้
โอ้โหนี่คือพร้อมออกรบเลยบางทีมันจะ
ใช้ได้ทุกที่ไปได้ทุกสถานการณ์นะครับ
ครับนี่ทั้งเข้า
จะมาทำครัว
ครัวก็ได้เข้าป่าก็ได้
เดินป่าก็ได้ครับ
นะครับ เอานี่มะนาวครับใส่มะนาวลงไปประมาณ2ลูกครับ รู้สึกว่า ลาบของเรานี้จะค่อนข้างจะมีน้ำจุยซี่ออกเนาะคือเป็นน้ำที่ออกจากตับหมูของหมูนะครับออกจากตับหมู
ครับ ใช่ครับออกจากตับออกจากหมู
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็
ซึ่งเราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะครับเราจะเป็นใช้น้ำมัน
หอมน่าทานมากเลยครับพี่อ๊อฟ
โอเคครับ อ่ะ น้ำปลาครับประมาณ
ต่อไปก็
3ช้อนโต๊ะ ก็เนี่ยครับช้อนแกงเรานี่แหละนะครับเนาะน้ำปลาประมาณนี้
ครับ
อ้าว 1
หนึ่ง
2
สองอีกช้อนหนึ่งครับ
อ้าว 3ถ้าไม่เค็มเติมได้แต่ถ้าเค็มเอาออกยากนะครับฉะนั้นเราก็
ครับ เราก็ปรุงกลางๆไว้ก่อนนะครับพี่
ปรุงกลางๆไว้ก่อนคลุกเคล้า
ต่อไปใส่อะไรต่อครับพี่
โอ้โหต้องนี่เลยครับไฮไลท์เลยอ้าวพร้อมแล้วก็เอาเครื่องหอมลงเลยครับ อ้าวกวาดลงเลยครับ โอเค เอาละครับ คลุกเคล้าเป็นพวกผักนะครับ ผักสมุนไพรต่างๆ เราก็จะ
ตอนนี้หอมมากเลยครับพี่อ๊อฟ
เอาเดี๋ยวผม ระหว่างนี้ก็จะ เป็นตัวตบท้ายเนาะ
ครับ
ก็คือ สะระแหน่ นะครับ
สาระแหน่ ใส่ปิดท้ายเพื่อเพิ่มความหอม
เพิ่ม
ขาดไม่ได้เลยคือสาระแหน่ใช่ไหมครับ
สะระแหน่ครับต้องสะระแหน่เลยแบบเด็ด ขออนุญาตเด็ดตรงนี้เลยนะครับขออนุญาตเด็ดสดๆเลยนะครับใส่ตรงนี้เลย เอาละครับประมาณนี้เนาะ อ่ะเรามี
ครับ
พริกสด
พริกสด
นิดหน่อยครับเพื่อ
โปะหน้าเพื่อความสวยงามครับ
บางคนก็ชอบเผ็ดแหละก็กินพริกสดแกล้มเข้าไปอีกได้นะครับแนมเข้าไปอีกได้
จริงๆแล้วเราก็ใส่ ครับ ใช่ครับ
พริกสด หั่น บางทีคน หลายๆท่านชอบทานรสเผ็ดอะไรเงี้ยนะครับก็จะ
แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับถ้าชอบทานเผ็ดมากก็ใส่มาก
ใส่อ่ะ พริกสดเราใส่ไปเลยครับ
ครับ
ใส่พริกสดลงไปเลยนิดหน่อยเพื่อเพิ่ม สีสันเนาะเพื่อความสีสันเพื่อความ
ครับเป็นสีสันโหตอนนี้น่ากินมากเลยครับพี่อ๊อฟ
สวยงามครับ
ครับทีนี้มาเดี๋ยวเราจะเริ่มจัดจานกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็อ้าวตักเสิร์ฟได้เลยครับ
ครับ
ตักเสิร์ฟได้เลย
จานนะครับ
ตักเสิร์ฟได้เลยนั่นแหละครับตักเสิร์ฟได้เลย
น่าทานมากเลยครับพี่อ๊อฟ
โอ้โหมัน
ต่อไปเราจะมา เอาผักจัดจานเพื่อความสวยงามนะครับ
เดี๋ยวแต่งใส่สะระแหน่สักหน่อยนึงเอาวางเลยครับวางเลย
ครับ
วางเลย เอาละครับ
นะครับทีนี้เราจะมาเริ่มจัดจานกัน
ก็ เอาทีนี้ก็ขั้นตอนสำคัญแล้วครับทีนี้
ครับ
ขั้นตอนสำคัญของการทำอาหารก็ต้องชิม
ขั้นตอนสุดท้ายใช่ครับ
โอ้โหแล้ววันนี้เรามี
ก็คือการชิม
นี่
ข้าวเหนียว
มาด้วยเลยเอาขออนุญาตทางแฟนเพจนะครับว่าคือกินข้าวเหนียวมันก็ต้อง
ใช้มือนะครับขออนุญาตใช้มือนะครับอันนี้ได้ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับ
หน่อยนึงนะครับอันนี้ผม โอ้โหเราระหว่างทำก่อนทำอาหารเราก็ล้างเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเป็น
ครับ ขออนุญาตพี่อ๊อฟชิมนะครับ
ตับเลย
ครับ
เป็นขออนุญาตเป็นชิ้นตับแบบ นี่นะครับ นี่ครับโอ้โหแบบ ขออนุญาตทางตรงไม่ต้องอ้อมเลยนะครับ
ตับกับหนัง นี่ครับคำใหญ่ๆเลยนะครับคำใหญ่ๆเลยครับ โอ้โห ครับ
โอ้โห เข้ากันมากครับท่านผู้ชม
สุดยอดมากเลยครับพี่อ๊อฟ
โอ้โหแล้วทีนี้
รสชาติ เปรี้ยวเผ็ดกำลังดีครับ
ท่านผู้ชม ที่ชมอยู่ก็ คงจะเริ่มหิวข้าวแล้ว
ตอนนี้เต็มปากเต็มคำมากนะครับ
นะครับ แล้วเหน็บ ถั่วฝักยาวเข้าไปครับ
ตามด้วยถั่วครับ
ตรงนี้เลย ก็
สุดยอดมากเลยครับ
มันก็มากเลยครับ คราวนี้ก็ เป็นเมนูที่ ทำได้ง่าย ๆ นะครับแล้วก็เป็น
ครับ
กิจกรรมยามว่างของคนในครอบครัวนะแล้วก็เป็น
ใช่ครับ สามารถมาช่วยกันทำได้พ่อแม่ลูกครับ
ช่วยกันทำนะ พ่อคั่วพริกลูก
ลูกปรุงครับ
โคก คนโครคนอะไรนะครับ คุณแม่อย่างเงี้ยเป็นชุดเป็นกิจกรรมในครอบครัวได้ทำกับข้าวอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ท้ายนี้ก็ผมขอ ฝาก
ฝากเพจโรงเรียนจิตอาสา
ให้อะไรครับช่วย
ให้กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากติดตามด้วย
แล้วถ้าจะต้องการติดต่อผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานมีอะไรบ้างครับ
มีครับ มี QR code มี Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะครับนี่ติดต่อได้ทางนี้เลยนะครับ
โอเคครับ
ทางช่องทางด้านหลังเลยนะครับ
ท้ายนี้ก็ขอน้อมนำพระราชปณิธาน 5 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับพบกับเรา2คนได้ใหม่ในเมนูอะไรต่อไปข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
บ๊ายบายครับ ขออนุญาตทานต่อนะครับโอเคครับโอเค
ขออนุญาตทานต่อเลยนะครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา